สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาแกง กะทิ หน่อไม้ ก็สิเอิ้นว่าแกงเผ็ดก็บ่ได้ดอกจ้ะเพราะว่าแกงใดก็บ่เผ็ด กะทิเอาออกมาจาก ช่องฟรีซเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาใส่บ่เบิดเนาะเฮาก็ต้องเอาไปแช่เอาไว้ บัดยามเราสิใส่ก็เอาออกมา โอเค อันนี้สิเป็นพริกแกงสำเร็จเด้อจ้ะ ก็ บ่ทันฮ้อนดอกจ้ะ ถ้ามันฮ้อนอีกจักหน่อยเฮาก็สิเคี่ยวจนว่า กะทิมันแตกมันนิดหน่อยก็พอ แตกมันได้ที่แล้วจ้ะ เราจะเพิ่ม โอ้ยกะทิลงไปอีกจักหน่อย เพราะว่าเฮาสิ บีบบ่มันบีบเอา หมูเด้งลงจ้ะ สีแบบนี้ให้ตายก็บ่เผ็ดหรอกจ้ะ ใส่เครื่องแกงสำเร็จจะเป็นหมูเด้งจ้ะ ใส่เข้าไปจะแกงหน่อไม้ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ว่ากันไปนั่นแหละ ให้ข่อยกินข่อยบ่กินเด้อ เพราะว่าส่วนตัวนี่ต้องกินเผ็ดๆจักหน่อย ทุกอย่างเมนูด้วยจ้ะ ตามใจปากเราเอง เอาเข้าไปกัน เข้มจังเลย เติมน้ำก่อนจักหน่อยจ้ะ ก็เติมน้ำจักหน่อยด้วยจ้ะเด้อ เพราะมัน เข้มข้นเกินไป หน่อไม้ด้วยจ้ะเอาลงเลย แกงหน่อไม้หมูเด้งจ้ะ เอาน้ำเปล่าใส่อีกก่อนจ้ะถ้าเฉพาะกะทินี่มันข้นเกินไป ใส่น้ำไปแก้วนึงจ้ะ สักพักค่อยปรุงเครื่องจ้ะ ตอนนี้มาปรุงเครื่องก่อนได้จ้ะ น้ำตาลทราย ไม่ได้กินเองหรอก ผงชูรสจ้ะ รสดีหน่อยไหม รสดีจ้ะ ใส่เข้าไป ชิมดูก่อนหน่อย จะตายหาปากกับว่าเผ็ดหรอก อร่อยจ้ะ ตอนนี้เราจะเอา ของที่เหลือลงเลยจ้ะ ชิมเบิ่งแล้วจ้ะ รู้สึกว่ามันจะออกเผ็ดสำหรับฝรั่งอีหลี แต่สำหรับเฮาเองเนี่ยมันบ่เผ็ดดอก กินไป นะ โหระพาฝรั่งใส่เข้าไป หอม โอเค เหลือกะทินิดหน่อยจ้ะ ใส่เข้าไปเลย โอเคจ้ะ ชิมดูแล้ว เผ็ดสำหรับฝรั่งเด้อสำหรับเฮาสิบ่เผ็ด ก็เป็นอันว่า เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เขาเจ้ากินข้าวจ้ะ เบิ่งแล้วเป็นตากินบ่จ้า แกงหน่อไม้ ใส่กะทิ หมูเด้งจ้ะ อาหารที่ว่าเฮาอยากเฮ็ดแบบใดเฮาก็เฮ็ดไปเลย รับรองอร่อยจ้ะ ในนี้มันก็มีเมนู เราเฮาเฮ็ดตามความมักความชอบของเฮาจ้ะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้ะ